บอกว่าอัตตาอนัตตา ต่างกันยังไงนะ จริงๆถ้ามองแบบพุทธเนี่ยมันเป็นอนัตตาอยู่แล้ว ไม่เคยมีอัตตา แต่มีอุปทานว่ามีอัตตานะ หรือที่เรียกว่าอัตวาอัตวาทุปาทานนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่เรากำลังพยายามกำจัดทิ้งกันด้วยการมาเห็นกายในกายเวทนาในเวทนา เห็นกันเป็นส่วนๆจนกระทั่งมันหายสงสัย พอหายสงสัยแล้วเนี่ยสิ่งที่ปรากฏอันเดิมเลยนะ แต่ จิตเนี่ยรู้ทันว่ามันเป็นอนัตตา คำว่าอนัตตาก็คือว่า ต้องอาศัยหลายๆสิ่งมาปรุงประกอบประชุมกัน แล้วมันประชุมกันได้ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ต้องแยกย้ายกระจายหายไปอย่างเช่นที่เห็นในคลิปนะฮะว่า ในที่สุดแล้วร่างกายของเรามันจะต้องเป็นแบบนั้น ไม่มีใครหลีกเลี่ยงไปได้ แล้วก็ไม่มีใครใครที่หนีความจริงข้อนี้พ้น จะเถียงกันด้วยปรัชญาแบบไหนลัทธิใดศาสนาใดก็ตามในที่สุดแล้วเนี่ยความจริงนี้จะเป็นความจริงที่ เอ่อเรียกว่าเป็นความจริงสุดท้ายที่เราจะประจักษ์กันได้นะครับ ด้วยตาเปล่าอยู่แล้ว ถ้าเห็นไม่ได้จากตัวเองตอนนี้ก็เห็นจากคนอื่นก่อน ถ้าเห็นจากคนอื่นได้แล้วเกิดความสลดใจพอน้อมเข้ามาเห็นกับตัวเองภายในนะ ในที่สุดมันก็ได้รู้ความจริงที่ธรรมชาติรอจะแสดงกับทุกคนไว้ทั้งหมด ทั่วหน้านะ ทุกตัวทุกตัวคนนะครับ ทุกรูปนาม